บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ อุณหภูมิ ความชื้น และความกดอากาศ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูปั๊บอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ครั้งนี้นะคะ เรายังเจอกันในเรื่องของน้ำฟ้าดวงดาวนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนว่า ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยครูปั๊บได้สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำในบรรยากาศนะคะ ได้แก่ก้อนเมฆ การเกิดหมอก น้ำค้างนะคะ หรือว่าหยาดน้ำฟ้า รวมไปถึงวัฏจักรของน้ำด้วยค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือก้อนเมฆค่ะ ก้อนเมฆเนี่ยจะเกิดมาจากการที่น้ำบนผิวโลกนะคะ เมื่อโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์แผดเผาเนี่ย ไอร้อนเหล่านั้นนะคะ ก็จะนำพาไอน้ำเนี่ยให้ลอยตัวสูงขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศค่ะ จนถึงระดับหนึ่งที่เรียกว่าระดับควบแน่นนะคะ ทำให้ไอน้ำเหล่านั้นเนี่ยกลั่นตัวนะคะ กลายเป็นหยดน้ำแล้วทำการจับกับฝุ่นบนชั้นบรรยากาศค่ะ ทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆให้เราเห็นบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งก้อนเมฆเนี่ยก็จะแบ่งได้สองแบบนะคะ ก็คือตามรูปร่างและระดับความสูงค่ะ ถ้าตามรูปร่างเนี่ยเราจะแบ่งแบ่งเป็นเมฆสเตรตัสแล้วก็เมฆคิวมูลัสนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเมฆสเตรตัสเนี่ยก็จะเป็นเมฆแผ่นค่ะ ส่วนเมฆคิวมูลัสเนี่ยก็จะเป็นเมฆที่เกาะตัวเป็นก้อนค่ะ ค่ะ และถ้าแบ่งตามระดับความสูงนะคะ ก็จะแบ่งได้สามระดับก็คือชั้นสูง ชั้นกลาง และก็ชั้นต่ำค่ะ โดยที่เมฆชั้นสูงนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเซโรค่ะ และลงท้ายด้วยรูปร่างของก้อนเมฆค่ะ ได้แก่เมฆเซโรสเตรตัส เซโรคิวมูลัส และเมฆเซรัสค่ะ ต่อมานะคะที่ระดับชั้นกลางค่ะ ระดับชั้นกลางนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าอันโตค่ะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยรูปร่างของก้อนเมฆเหมือนเดิมค่ะ ได้แก่เมฆอันโตสเตรตัส และก็เมฆอันโตรคิวมูลัสค่ะ ค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเมฆชั้นต่ำค่ะ เมฆชั้นต่ำนะคะ จะได้แก่เมฆสเตรตัส เมฆคิวมูลัส เมฆสเตรโตคิวมูลัสค่ะ แล้วก็เมฆนิมโบสเตรตัส เมฆคิวมูโลนิมบัสค่ะ ซึ่งเมฆคิวมูลัส แล้วก็เมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ จะเป็นเมฆที่ก่อตัวขึ้นในแนวตั้งนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการเกิดหมอกนะคะ หลักการเกิดหมอกเนี่ยก็จะมีสองแบบด้วยกันนะคะ ได้แก่ evaporation fog แล้วก็ cooling fog ค่ะ ซึ่งหลักการ cooling fog นะคะ จะเป็นการที่อากาศชื้นนะคะ ที่มีอุณหภูมิลดลงจนถึงจุดเกิดน้ำค้างค่ะ ค่ะ ส่วน evaporation fog นะคะ ก็จะเป็นการที่อากาศนะคะ ได้รับความชื้นเพิ่มเข้าไปค่ะ จนมันอิ่มตัวนะคะ ทำให้ไอน้ำส่วนเกินเนี่ยเกิดการกลั่นตัวนะคะ แล้วกลายเป็นหยดน้ำค่ะ ทำให้เราเนี่ยเห็นเป็นหมอกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการเกิดน้ำค้างค่ะ น้ำค้างนะคะ จะเกิดจากการที่อากาศเนี่ยมีการอิ่มตัวของความชื้นมากๆนะคะ จนไม่สามารถจะกักเก็บไอน้ำไว้ในอากาศได้อีกแล้วค่ะ ทำให้ไอน้ำเหล่านั้นนะคะ เกิดการควบแน่นแล้วก็เกาะอยู่บนพื้นผิวของวัตถุค่ะ ค่ะ และถ้าหากว่าวันไหนนะคะ ที่มีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ หรือว่ามีอากาศเย็นมากๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นเป็นแม่คะนิ้งนะคะ ที่เกาะอยู่บนยอดหญ้าต่างๆค่ะ ค่ะ สำหรับหยาดน้ำฟ้านะคะ จะมี สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ ก็คือฝน หิมะ แล้วก็ลูกเห็บค่ะ ซึ่งการเกิดหยาดน้ำฟ้านะคะ จะมีหลักการของการชนและการรวมตัวค่ะ นั่นคือโมเลกุลของหยดน้ำนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันเนี่ย ก็จะตกลงมาโดยไม่มีการชนกัน แต่ถ้าหากโมเลกุลทั้งสองนะคะ มีความต่างก็คือมีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ คือมันมีโมเลกุลที่ไม่เท่ากันเนี่ย ก็ทำให้โมเลกุลขนาดใหญ่เนี่ยมีการตกลงมาอย่างรวดเร็วกว่านะคะ แล้วก็ตกกระทบกับโมเลกุลขนาดเล็กค่ะ ทำให้เกิดการรวมตัวนะคะ กลายเป็นหยดน้ำนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็ตกลงมาเป็นฝนในที่สุดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกระแสอากาศไหลขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยนะคะ ในการชนและการรวมตัวของหยดน้ำด้วยค่ะ ก็คือเมื่อกระแสอากาศนะคะ มีการพัดพาขึ้นนะคะ ในก้อนเมฆ ก็จะทำให้หยดน้ำนะคะ ที่อยู่จากฐานก้อนเมฆเนี่ยมีถูกพัดขึ้นไปค่ะ แล้วระหว่างที่มันตกลงมาเนี่ย ก็ทำให้มีการชนและการรวมตัวเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือน้ำในก้อนเมฆเนี่ยจะมีครบทั้ง สาม สถานะเลยค่ะ ได้แก่ของแข็งนะคะ ก็คือสถานะของน้ำแข็งค่ะ ผลึกน้ำแข็งนั่นเองนะคะ หรือว่าของเหลวนะคะ ก็จะเป็นหยดน้ำนะคะ แล้วก็แก๊สก็จะเป็นไอน้ำค่ะ ซึ่งเมื่อของแข็งนะคะ โดนความร้อนมากๆเนี่ย ก็จะเกิดการหลอมเหลว แล้วก็เปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลวค่ะ และถ้าของเหลวนะคะ ยังโดนความร้อนอยู่นะคะ ก็จะทำให้เกิดการระเหยค่ะ แล้วก็กลายไปเป็นแก๊สในที่สุดค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากแก๊สเนี่ย เอ่อ เจอความเย็นนะคะ จนถึงจุดหนึ่งนะคะ เขาจะเรียกว่าจุดควบแน่นค่ะ ทำให้มันมีการควบแน่นนะคะ แล้วก็เกิดการกลั่นตัวกลับไปเป็นของเหลว หรือว่าหยดน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วของเหลวนะคะ เมื่อได้รับความเย็นนะคะ ก็จะทำให้เกิดการแข็งตัวค่ะ กลายเป็นของแข็งหรือว่าผลึกน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าของแข็งนะคะ มีการเปลี่ยนสถานะไปเป็นสถานะแก๊สนะคะ โดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวก่อนเนี่ย เราจะเรียกว่าการระเหิดค่ะ และในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดว่าแก๊สเนี่ยเปลี่ยนสถานะไปเป็นของแข็งนะคะ โดยที่ไม่ผ่านสถานะของของเหลวก่อนเนี่ย เราจะเรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเกิดหยาดน้ำฟ้านะคะ ในวันที่มีอากาศหนาวเย็นหรือว่ามีอุณหภูมิต่ำค่ะ หยดน้ำในอากาศนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผลึกน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในวันที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆนะคะ ก็จะทำให้ผลึกน้ำแข็งนะคะ ตกลงมาสู่พื้นดินค่ะ ในรูปของหิมะนั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นนะคะ มีอากาศร้อนนะคะ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็จะทำให้หิมะที่ตกลงมาเนี่ยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำฝนก่อนจะตกถึงพื้นค่ะ ค่ะ แล้วก็การเกิดหยาดน้ำฟ้านะคะ หรือว่าการเกิดลูกเห็บนะคะ ที่เกิดมาจากเมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเองค่ะ ก็คือจะเกิดจากการที่ภายในก้อนเมฆนะคะ มีกระแสอากาศนะคะ ที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนค่ะ ทำให้หยดน้ำนะคะ ที่อยู่ในก้อนเมฆเนี่ยถูกพัดขึ้นนะคะ แล้วก็เจอกับอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนะคะ ทำให้เปลี่ยนตัวเองเนี่ยกลายเป็นผลึกน้ำแข็งค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็กำลังจะตกลงมาใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ถูกกระแสอากาศเนี่ยพัดผ่านขึ้นไปอีก แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีการรวมตัวกับหยดน้ำค่ะ แล้วก็ พัดขึ้นไปถึงจุดหนึ่งนะคะ ก็เจอกับอุณหภูมิที่เย็นอีกค่ะ ก็สลับไปมาอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตกลงมาถึงพื้นดินในที่สุดในรูปของลูกเห็บค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการเกิดวัฏจักรของน้ำค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะคะ โดยขั้นแรกที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรวมตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่พืชนะคะ มีการคายน้ำหรือว่าการที่น้ำใต้ดินนะคะ มีการไหลซึมแล้วก็มารวมตัวกันกับน้ำในมหาสมุทรค่ะ จากนั้นเนี่ยเมื่อแหล่งน้ำพวกนี้นะคะ โดนความร้อนนะคะ จากแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะทำให้เกิดการระเหยค่ะ กลายเป็นไอน้ำ เมื่อถึงจุดหนึ่งค่ะ ก็จะเกิดการควบแน่นนะคะ กลายเป็นก้อนเมฆค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดเป็นหยาดน้ำฟ้านะคะ ตกลงมาสู่พื้นดินค่ะ แล้วก็วัฏจักรของน้ำนะคะ ก็จะมีการไหลเวียนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ โดยที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดสิ้นสุดค่ะ ค่ะ มาเข้าเรื่องต่อมากันเลยนะคะ ก็คือเรื่องที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ ความชื้น และความกดอากาศค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิหมายถึงอะไร อุณหภูมิเนี่ยจะเป็นระดับความร้อนหนาวนะคะ ที่ปรากฏขึ้นในมวลสารต่างๆค่ะ ซึ่งจะสามารถบอกค่าเป็นตัวเลขที่แน่นอนได้ค่ะ ค่ะ ซึ่งอุณหภูมิของพื้นโลกเรานะคะ จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการได้รับแล้วก็การส่งพลังงานนะคะ ของความร้อนจากรังสีดวงอาทิตย์ด้วยค่ะ ในเวลา หกโมงเช้านะคะ จะเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเริ่มมีการแผ่รังสีลงมาบนพื้นผิวโลกค่ะ จากนั้นนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ หรือว่าเวลาเที่ยงเนี่ยจะเป็นเวลาที่โลกของเรานะคะ ได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์มากที่สุดค่ะ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกร้อนมากๆเลยนะคะ ค่ะ หลังจากเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นเวลาบ่ายสองเนี่ย ก็คือโลกนะคะ ก็จะมีการคายความร้อนค่ะ ทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวโลกเนี่ยยังมีความสูงอยู่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิของโลกเนี่ยจะมีการลดลงค่ะ ทำให้อากาศนะคะ เริ่มมีการเย็นขึ้นค่ะ ค่ะ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมินะคะ ก็จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ ซึ่งเทอร์โมนะคะ จะแปลว่าความร้อน ส่วนมิเตอร์เนี่ยจะแปลว่าการวัดค่ะ ค่ะ องค์ประกอบของเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ที่สำคัญเนี่ยจะได้แก่หลอดแก้วนะคะ แล้วก็ของเหลวนะคะ ที่อยู่ข้างในหลอดแก้ว เช่นปรอทหรือว่าแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีสเกลนะคะ เพื่อขีดไว้นะคะ สำหรับบ่งบอกค่าของอุณหภูมิที่แน่นอนค่ะ ค่ะ การวัดอุณหภูมินะคะ หลักการของมันเนี่ยก็จะเป็นการวัดค่าเฉลี่ยของพลังงานจลน์นะคะ ที่เกิดขึ้นจากการที่แต่ละโมเลกุลของสสารเนี่ยมีการเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งถ้าหากเรานะคะมีการเติมพลังงานความร้อนให้กับสสารของโมเลกุลเนี่ย สสารนะคะก็จะมีการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้นค่ะ ทำให้อุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนกับการที่เราเนี่ยถูมือเร็วๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามือของเราเนี่ยมีความร้อนเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการลดพลังงานความร้อนลงนะคะ ก็จะทำให้โมเลกุลของสสารนะคะ มีการเคลื่อนที่อย่างช้าลงค่ะ ทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงไปด้วยค่ะ ก็คือเหมือนการที่เราเนี่ยถูมือช้าลงนั่นเองค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าความร้อนเนี่ยก็จะไม่เท่ากับการที่เราเนี่ยถูมือเร็วขึ้นค่ะ ค่ะ หลักการทำงานของเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็จะอาศัยหลักการหดตัวหรือว่าขยายตัวของของเหลวนะคะ ที่อยู่ภายในหลอดแก้วค่ะ ก็คือได้แก่ปรอทหรือว่าแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ค่ะ น้องๆเคยสังเกตไหมคะว่าการที่เราเนี่ยเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ลงไปจุ่มในน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นเนี่ย ก็จะทำให้สารที่อยู่ภายในหลอดแก้วนะคะ หรือว่าสารที่มีสีแดงๆภายในหลอดแก้วเนี่ยมีการเคลื่อนที่สูงขึ้นหรือว่าลดลงนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เรานะคะนำเอาไปวัดค่ะ ซึ่งมาดูหลักการนะคะที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเหล่านั้นภายในหลอดแก้วกันค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ การที่เรานะคะใส่พลังงานความร้อนลงไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดพลังงานจลน์ค่ะ อนุภาคของสารนะคะที่อยู่ภายในหลอดแก้วหรือว่าประหลอดนั่นเองค่ะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะสารภายในหลอดแก้วเนี่ยก็จะมีการกระจายตัวออกจากกันมากขึ้นค่ะทำให้เกิดการขยายตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือการที่เราเนี่ยเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะลงไปวัดในน้ำร้อนเนี่ยก็จะทำให้สารสีแดงๆที่อยู่ในหลอดแก้วนะคะ มีการเคลื่อนที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามสเกลของหลอดแก้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่ประหลอดนะคะได้รับความร้อนจนเกิดการขยายตัวเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อประหลอดนะคะเย็นตัวลง ก็จะทำให้อนุภาคของสารนะคะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าลงค่ะ หลังจากที่มันเคลื่อนที่ช้าลงแล้วเนี่ยก็จะเกิดการหดตัวนะคะทำให้ของเหลวสีแดงๆนะคะ ที่อยู่ภายในหลอดแก้วเนี่ยมีการลดลงมานะคะ ตามสเกลของหลอดแก้วค่ะ ค่ะแล้วน้องๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะใช้ประหลอดแทนที่จะใช้น้ำเปล่าค่ะ ค่ะ เหตุผลก็คือว่านอกจากประหลอดเนี่ยจะมีการไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแล้วนะคะ ประหลอดเนี่ยยังไม่เกาะผิวของหลอดแก้วอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการใช้น้ำเปล่านะคะ เมื่อเกิดการขยายตัวหรือว่าเกิดการหดตัวของน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเนี่ยก็จะเกิดการเกาะตัวนะคะ อยู่ที่บริเวณผิวของหลอดแก้วค่ะ แล้วก็จะไม่ยอมไหลกลับมาที่บริเวณกระเปาะค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาในเรื่องของสเกลอุณหภูมิค่ะ ซึ่งสเกลอุณหภูมิที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็จะมี สาม อย่างด้วยกันค่ะ ก็คือองศาฟาเรนไฮต์ องศาเซลเซียส แล้วก็เคลวินค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะจะเป็นเรื่องขององศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ก็คือในปีคศหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ กราเบียนฟาเรนไฮต์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้ประดิษฐ์เทอร์โมมิเตอร์นะคะ ที่ทำการบรรจุประหลอดไว้ภายในหลอดแก้วค่ะ โดยเขานะคะพยายามจะทำให้ประหลอดเนี่ยมีอุณหภูมิที่ลดลงต่ำที่สุดนะคะ ก็คือประมาณ ศูนย์ องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ โดยโดยเขานะคะได้ใช้น้ำแข็งนะคะ เกลือแล้วก็ทำการผสมกับน้ำนะคะ เพื่อให้มีความเย็นมากๆค่ะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาก็พบว่าจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งนะคะ จะเท่ากับ สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ค่ะ และจุดเดือดของน้ำนะคะ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสิบสอง ฟาเรนไฮต์ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอองศาเซลเซียสค่ะ ก็คือในปีคศหนึ่งเจ็ดสี่สอง นะคะ แอนเดอร์เซลเซียสเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้ทำการออกแบบสเกลของเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ให้มีการอ่านได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยเขาพบว่าจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งนะคะ จะเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ และจุดเดือดของน้ำเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือคำว่าจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งค่ะ โดยจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งเนี่ยก็คือการที่น้ำแข็งนะคะ เปลี่ยนสถานะให้กลายเป็นน้ำค่ะ และจุดเยือกแข็งของน้ำนะคะ ก็คือการที่น้ำเนี่ยเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ก็คือจะเห็นว่าจุดหลอมเหลวของน้ำแข็ง แล้วก็จุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยจะเป็นจุดเดียวกันนะคะ ก็คือมันจะเท่ากันค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การที่พี่ปั๊บพูดว่าจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งเนี่ยมีอุณหภูมิเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสค่ะ ก็คือแปลว่าจุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ลอร์ดเคลวินนะคะ เป็นผู้ค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างความร้อนนะคะ แล้วก็อุณหภูมิค่ะ โดยเขาพบว่าที่อุณหภูมิลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสเนี่ย อะตอมของสารนะคะ จะไม่มีการเคลื่อนที่ แล้วก็จะไม่มีสิ่งไหนนะคะ ที่มีความหนาวเย็นไปกว่านี้ได้อีกนะคะ เขาก็เลยกำหนดให้ศูนย์เคลวินนะคะ มีค่าเท่ากับลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งอุณหภูมิของเคลวินนะคะ ก็จะไม่ใส่เอ่อเครื่องหมายองศาเอาไว้ที่หน้าตัวอักษรตัว K นะคะ ค่ะ พี่ป๊อปก็จะทำการอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในหน่วยของเคลวินค่ะ ก็คือถ้าหากเรานะคะทำการกำหนดให้ศูนย์เคลวินนะคะ มีค่าเท่ากับลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสเนี่ย นั่นหมายความว่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยที่จุดหลอมเหลวของน้ำแข็งนะคะ ในหน่วยอุณหภูมิเคลวินเนี่ย ก็จะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าจุดที่น้ำนะคะ มีการเยือกแข็งเนี่ย ก็จะเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาจุดเดือดของน้ำเนี่ย ก็คือ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ มาทำการเปรียบเทียบจะเห็นว่าความต่างของสองสเกลนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย พอดีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในอุณหภูมิเคลวินก็เหมือนกันค่ะ จะเห็นว่าถ้าจุดเยือกแข็งของน้ำนะคะ มีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะคะ เอ่อ ดังนั้นจุดเดือดของน้ำเนี่ย ก็จะมีความต่างขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ เอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน เหมือนกันค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ของสเกลอุณหภูมินะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เอ่อ หน่วยอุณหภูมินั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ จะเป็นเรื่องขององศาฟาเรนไฮต์นะคะ ถูกเปลี่ยนให้เป็นองศาเซลเซียสได้ยังไงค่ะ ค่ะ จากรูปนะคะ จะเห็นว่าจุดเยือกแข็งนะคะ ขององศาเซลเซียสเนี่ย จะเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียสใช่ไหมคะ แล้วจุดเดือดก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสค่ะ แล้วจุดเยือกแข็งของในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์นะคะ ก็คือ สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ จะเห็นว่ามันเริ่มต้นนะคะ ด้วยตัวเลขที่ไม่เท่ากันค่ะ ค่ะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเอาระยะของสเกลฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็สเกลเซลเซียสเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยการที่เอาจุดเดือดนะคะมาทำการลบกับจุดเยือกแข็งเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะคะ จะมีความต่างจะมีความต่างระหว่างจุดเดือดกับจุดเยือกแข็งเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ส่วนองศาเซลเซียสนะคะ ก็จะมีจุดเดือดกับจุดเยือกแข็งต่างกันถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสค่ะ ก็คือจะเห็นว่า องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยจะมากกว่ามีค่าที่มากกว่าองศาเซลเซียสนะคะถึง หนึ่งจุดแปด เท่าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัวเลข หนึ่งจุดแปด นี้นะคะในการคิดด้วยค่ะ ค่ะ นั่นหมายความว่าน้ำนะคะที่มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียสเนี่ยก็จะแปลว่ามีอุณหภูมินะคะเพิ่มขึ้นในหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ หนึ่งจุดแปด ฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะในการคิดคำนวณการเปลี่ยนองศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นเซลเซียสกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ โจทย์บอกว่า เจ็ดสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่ขององศาเซลเซียสค่ะ ก็คือเริ่มแรกนะคะ step แรกเลยเนี่ย เราจะทำการลบ สามสิบสอง นะคะ ออกจากหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์ก่อนค่ะ ซึ่ง สามสิบสอง เนี่ย ถ้าน้องๆจำได้นะคะ จะเป็นเอ่อ สามสิบสอง ฟาเรนไฮต์เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าหากลบ สามสิบสอง ออกไปนะคะ เราจะได้ค่าเท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำเอาเลข สี่สิบสอง นะคะ มาหารด้วย หนึ่งจุดแปด ซึ่ง หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็คือสเกลของความต่างระหว่างองศาฟาเรนไฮต์แล้วก็องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อคิดเลขออกมานะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบสามจุดสามสาม องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ แล้วในการเปลี่ยนองศาเซลเซียสนะคะ ให้กลายเป็นองศาฟาเรนไฮต์เนี่ย เราก็ทำด้วยวิธีตรงข้ามกับวิธีเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยทำการเอาองศาเซลเซียสนะคะ ไปคูณด้วย หนึ่งจุดแปด เมื่อสักครู่เนี่ยเราเอาไปหารใช่ไหมคะ ครั้งนี้เราก็เปลี่ยนเอามาคูณแทนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บวกด้วย สามสิบสอง ค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ก็คือ สามสิบ องศาเซลเซียส จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ขององศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ค่ะ step แรกนะคะ ก็คือคูณอุณหภูมินะคะ ในหน่วยขององศาเซลเซียสด้วย หนึ่งจุดแปด ก่อนค่ะ ค่ะ จะได้ค่าเท่ากับ ห้าสิบสี่ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาตัวเลข ห้าสิบสี่ นะคะ นำมาบวกด้วย สามสิบสอง ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบหก องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็จะเห็นว่าจากการเปลี่ยนองศาฟาเรนไฮต์นะคะให้กลายเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าเปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยไม่ได้มีความยากเลยใช่ไหมคะต่อมานะคะจะเป็นการศึกษาในการเปลี่ยนองศาเซลเซียสนะคะให้กลายเป็นเคลวินค่ะ จะเห็นได้ว่าจุดเดือดนะคะแล้วก็จุดเยือกแข็งเนี่ยมีความต่างเท่ากับหนึ่งร้อยเท่ากันเลยนะคะก็แสดงว่าอัตราในการเพิ่มขึ้นของหนึ่งองศาเซลเซียสหรือว่าหนึ่งเคลวินนะคะมีอัตราเท่ากับหนึ่งเท่ากันค่ะ มาพิสูจน์นะคะว่าจริงหรือเปล่าก็คือทำการเปรียบเทียบเหมือนเดิมเลยค่ะด้วยการเอาจุดเดือดนะคะลบกับจุดเยือกแข็งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สเกลเคลวินนะคะก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเคลวินค่ะแล้วส่วนสเกลขององศาเซลเซียสเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเหมือนกันค่ะเมื่อเอามาเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะในอัตราส่วนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะอย่างแรกก็คือการเปลี่ยนสามสิบองศาเซลเซียสนะคะให้ได้เป็นอุณหภูมิเคลวินค่ะ step แรกนะคะก็คือทำการบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะเพิ่มลงไปในหน่วยของอุณหภูมิองศาเซลเซียสค่ะ ซึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะก็คือมาจากจุดเยือกแข็งของหน่วยในหน่วยขององศาเคลวินนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อบวกกันนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เคลวินค่ะ ค่ะและการเปลี่ยนเคลวินนะคะให้กลายเป็นองศาเซลเซียสเนี่ยก็ทำวิธีตรงกันข้ามเลยค่ะด้วยการที่เอาเคลวินนะคะมาลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า ค่ะวิธีการเมื่อสักครู่นี้คือเราเอาไปบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมคะคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นลบค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะก็คือสองร้อยแปดสิบเคลวินนะคะจะเท่ากับเท่าไหร่ขององศาเซลเซียสค่ะ step แรกนะคะก็คือทำด้วยการลบ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะออกจากองศาเคลวินค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกจุดหนึ่งห้า เคลวินนั่นเองค่ะง่ายๆเลยใช่ไหมคะง่ายกว่าการเปลี่ยนออองศาเซลเซียสเป็นองศาฟาเรนไฮต์อีกค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของอุณหภูมินะคะแล้วก็เรื่องของส่วนประกอบของเทอร์โมมิเตอร์นะคะรวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะไม่ว่าจะเป็นในหน่วยขององศาเซลเซียสให้กลายเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะคะหรือว่าหน่วยขององศาเซลเซียสให้กลายเป็นเคลวินนั่นเองค่ะค่ะครั้งต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะในหน่วยขององศา ฟาเรนไฮต์นะคะให้กลายเป็นเคลวินค่ะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของปัจจัยนะคะที่ทำให้ อุณหภูมิบนพื้นผิวโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ